สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับม่อนเช่นเคยนะคะ วันนี้ม่อนจะพาทุกคนมาชมกับตัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่น Everest Sport นั่นเองค่ะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ม่อนด้วยนะคะ รุ่นนี้ที่อยู่ทางด้านหลังของม่อนนะคะ ก็จะเป็นรถที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นรุ่น Next Gen Everest Sport นะคะ สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็น 2.0 แบบเทอร์โบนะคะ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะ เปิดตัวมากับราคานะคะ 1,464,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สำหรับสีพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ Serena Orange นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้พิเศษยังไงนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าซื้อออปชั่นพิเศษเข้าไปนะคะ ในราคาบวกเข้าไปในราคาตัวรถอยู่ที่ 60,000 บาทนั่นเองค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมอง 360 องศานะคะ มี blind spot แจ้งเตือนบริเวณรอบคันตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการอัปเกรดนะคะ จอบริเวณด้านในจาก 10 นิ้วเป็น 12 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ตกแต่งแบบเน้นเรียบหรูดูแพงแฝงในความดุดันนะคะ เดี๋ยวม่อนพามาชมเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะกระจังหน้าคงความเป็นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้พร้อมอะคริลิกบริเวณฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่า everest นะคะ ซึ่งจะ ตัวเล็กลงจาก gen ที่แล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED เป็น Multi Reflector นะคะ หลอดด้านในก็จะเป็น Daytime เป็นรูปไฟตัว C Clamp แบบนี้นะคะ รุ่นนี้ซื้อแพ็กเกจเสริมก็จะได้ในส่วนของตัวระบบ Auto High Beam นะคะ ซึ่งเป็นระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์บริเวณด้านหน้าแจ้งเตือนในเรื่องของระยะ บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็มีกล้องมองที่แจ้งไปเบื้องต้น กล้องมอง 360 องศา พร้อมที่ฉีดน้ำทำความสะอาดบริเวณตัวกล้องนั่นเองค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกมาเป็นแบบ LED ให้แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นแบบ ห่วงลากจูงที่ มีให้ 2 ห่วงแบบนี้นะคะ มาดูด้านข้างนิดนึงค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ คิ้วซุ้มล้อตัวนี้เป็นแบบเรียบ 3 นิ้วนะคะ ซึ่งจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีขาวมุกตัวนี้จะพิเศษจากสีขาวปกติก็คือจะมีความเป็นเมทัลลิกแฝงเข้าไปค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวยมากนะคะ ตัวนี้ แม็กยางนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นตัวล้อหรือว่าแม็กตัวเดิมของตัวeverest Sport นะคะ ก็คือเป็นสีดำเงา แต่เปลี่ยนเป็นตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ all terrain นะคะ ก็จะเป็นของ BF Goodrich นั่นเองค่ะ สำหรับตัว Everest Sport นะคะ มีในส่วนของตัวคำว่า Sport นะคะ อยู่บริเวณตรงประตูนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กล้องมอง 360 องศานะคะ เมื่อกี้ที่แจ้งเข้าไปว่าซื้อออปชั่นเสริมนะคะ แล้วก็มีไฟส่องนะคะ บริเวณตรง ตัว body รถนะคะ แล้วก็มี blind spot แจ้งเตือนบริเวณกระจกมองข้างนะคะ สังเกตรุ่นนี้นะคะจะ wrap สติกเกอร์หรือว่าทำสี wrap ครึ่งคันนั่นเองค่ะ ก็ให้ดูตัดแล้วก็ให้มีความสปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ดูหล่อดูเท่นั่นเองค่ะ สำหรับไฟท้ายนะคะ ตัวนี้มาเป็นแบบ LED นะคะ เป็นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปตัว L นะคะ ที่นอน คว่ำหัวลงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า everest ซึ่งจะเหมือนคล้ายๆ 3D นะคะ จะอยู่ด้านในแล้วก็จะมีตัว glass นะคะ ตัวนี้ครอบไว้ใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองด้านหลังนะคะ ขึ้นแสดงผลหน้าจอตัว SYNC ด้านในนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์บริเวณด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะเป็นระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบออโต้นะคะ แล้วก็เป็นระบบเตะเปิดแบบ hands-free นะคะ ตัวนี้ จะกดผ่านรีโมทจะกดผ่านตัวฝาท้ายหรือใช้วิธีการเตะก็ได้นะคะ เบาะแถว3นะคะ ตัวนี้ยังปรับแบบ manual อยู่นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้วิธีการดึงแบบนี้นะคะพับก็แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะเราทำการนะคะ ติดตั้งนะคะ หรือว่าใส่เป็นตัวพรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพรม 5D ให้คุณลูกค้า สามารถเลือกเฉดสีได้เหมือนกันว่าอยากได้สีอะไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดค่ะ เพราะว่าในเรื่องของฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ บริเวณขวามือนะคะจะเป็นการปรับลดกระจกนะคะ คู่หน้าจะปรับแบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวเลนกระจกด้านในนะคะ ตัวนี้มีพับหูกระจกนะคะ ตัวนี้ แล้วนอกจากนี้นะคะสำหรับตัวหน้าจอผังหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นจอดิจิตอลขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบ push start นะคะสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบ e-part 100%คือไม่มีค่า maintenance นะคะ ใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวจอบริเวณตรงกลางที่แจ้งไปเบื้องต้นว่าลูกค้าซื้อแพ็กเกจเสริม 60,000 บาท ก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าจออัปเกรดเป็น 12 นิ้วเหมือนตัวท็อปนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบ Stop and Go นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบการขับขี่ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกนะคะ มีคู่หน้านะคะ เบาะคนขับ 2 ฝั่งนะคะ ม่านกระจก 2 ฝั่ง แล้วก็เข่าคนขับ 1 ลูกนั่นเองค่ะ ให้มาแล้วนะคะ เป็นเบาะ ปรับแบบไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองค่ะ อันนี้ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบ ความปลอดภัยต่างๆนะคะ ช่วงล่างสำหรับตัว Everest Sport เป็นแบบ Wad Link นะของเราจะเป็นแบบ coil spring Wad Link จะไม่ได้ใช้แหนบนะคะ ในเรื่องของความนิ่มนวลต้องบอกว่า gen นี้นะคะ นอกจาก ความบึกบึนหรือว่า ความใหญ่นะคะทรงอเมริกันแล้วเขายังเพิ่มในเรื่องของการขยายแชสซีตัวรถออกนะคะ เพื่อให้ นั่งได้สบายขึ้นนะคะ แล้วก็นิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะจองหรือทราบโปรโมชั่นสามารถโทรหาม่อนได้ที่เบอร์ 094-496-4505 นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ม่อนฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนด้วยนะคะอ้อลืมไปนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็น everest นะคะ ดาวเริ่มต้น 25% นะคะ รับไปเลยค่ะ อัตราดอกเบี้ย 1.89% เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ